ขอความ สวัสดีแด่พี่น้องสาธุชนผู้ใคร่ในธรรม วันนี้เป็นวัน ภาวนาออกพรรษา หรือวันออกพรรษาของ พี่น้องชาวพุทธ ใน เขต เอเชีย ฉะนั้นวันออกพรรษา มีความหมายความเป็นมาก็คือวันที่สิ้นสุด นะของการอยู่จำพรรษาครบไตรมาสของพระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาณอาวาสนั้น เมื่อออกพรรษาแล้ว ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลกฐิน และที่สำคัญวันนี้เป็นวันปวารณา ในช่วงเย็น ของวันนี้พระสงฆ์ ก็มีทำวัตรสวดมนต์ทำสามีจิกรรมแล้วก็ภาวนาออกพรรษา และที่สำคัญชาวพี่น้องชาวพุทธเองก็จะได้มีโอกาส ทำบุญตักบาตรนะ วันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะคือวัน ค้าที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลก เสด็จลงทางที่เมืองสังกัตนคร ในประเพณีในเรื่องราวที่เป็น background เป็นที่มา story ก็คือ ในช่วงพรรษาที่7ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วพรรษาที่7ทรงเสด็จ ไปยัง เทวโลกคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ประทับแสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์ของพระอินทร์พระอินทร์ถวาย ที่ประทับถวายแด่พระเจ้าให้แสดงธรรม ตลอด3 เดือนซึ่ง3 เดือนของ โลกมนุษย์นี่คงไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงของ เทวดาชั้นดาวดึงส์ฉะนั้นการแสดงธรรม7คัมภีร์คงใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะแต่ถ้าเปรียบเทียบโลกมนุษย์แล้วก็3 เดือน นะพอครบวันออกพรรษา พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จลงจากเทวโลกและวันนั้นเป็นวัน วิรว โรหณะเป็นวันที่พระเจ้าเสด็จมาพร้อมเปิดให้เห็นโลกทั้งสาม ให้สัตว์เดรัจฉานมองเห็น ได้เห็นให้เทวดามนุษย์แล้วก็สัตว์นรกเปิดประตู เห็นมองเห็นซึ่งกันและกัน อันนี้คือจึงชื่อว่าวันตักบาตรเทโรโวหณสูตร และบันไดที่เสด็จลงจากเทวโลกนั้นมีบันได เงินบันไดทองบันไดแก้วบันไดเงินอยู่ซ้ายบันไดแก้วอยู่กลางบันไดทองอยู่ขวา พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จลงด้วยบันไดแก้ว นะมีพระอินทร์เป็นบริวาร นะในเช้าวันนี้ก็ถือโอกาสนำมาเล่า เจริญพรโยมราตรี โยมราตรีญาติโยมที่ฟังก็จะได้รู้ปัญหาว่าออกพรรษาเนี่ย พระสงฆ์อยู่จำพรรษาแล้วพอออกพรรษาก็สามารถไปจำวัดที่วัดอื่นได้หรือที่ที่นิมนต์ได้ โดยไม่ต้องสัตหะในออกพรรษาภิกษุสงฆ์จะไปไหนได้ก็ต้องกลับภายใน7วัน คือสัตหะสัตตะแปลว่า7หะแปลว่าวัน7วันภายใน7วันภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์ที่ออกจากวัดต้องรีบกลับวัดภายใน7วันเรียกว่าสัตหะ แต่ในออกพรรษาแล้ว หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้าเนี่ยพระสงฆ์ก็จะสามารถเดินทางไปที่กิจนิมนต์หรือที่ที่ความจำเป็นนะฉะนั้นในวันภาวนาออกพรรษานี่มีความสำคัญยังไง ก็นำมาเล่าเป็นธรรมทานว่า เป็นวันที่พระสงฆ์อยู่จำพรรษา แล้วก็ได้อานิสงส์แห่งการจำพรรษา โดยจะมีการทอดกฐินนะ พี่น้องญาติโยมสาธุชนในเรื่องการวันออกพรรษาเนี่ยเป็นวันอีกวันหนึ่ง แม้ออกพรรษาเสร็จเราก็ไม่ออกจากคุณธรรม คุณธรรมความงดงามความดีงามที่เรามีก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะเพราะว่าถึงแม้จะเป็นวันสิ้นสุดของการออกพรรษาก็ตาม แต่ยังไงเราก็ไม่ทิ้งธรรม ไม่ทิ้งการงานไม่ทิ้งหน้าที่ นะเพราะว่าสิ่งที่ต้องปฏิบัติในวันออกพรรษาคิดว่าหลายคนอยู่ทางประเทศไทยก็คงได้ทำบุญตักบาตรนะหลายคนก็คงได้ทำบุญนะที่ทางวัดศรีเองเดี๋ยววันที่ 18 19 20 ก็มีการปฏิบัติธรรมนะที่นี่คำว่าปฏิบัติธรรมก็คือเปิดโอกาสให้โยมปลีกออกจากบ้านมาอยู่วัดมาร่วมสวดมนต์ทำวัดทำกิจกรรมสวดมนต์เจริญภาวนาอันนี้ก็เป็นการเบรกเพราะบางทีบางครั้งอยู่บ้านเราอยู่เนี่ยมันก็มีภาระอะไรมากมายวุ่นวายอยู่กับบ้านโดยเฉพาะความเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยยุ่งจนผมฟูเลยญาติโยมเหมือนกันก็ทำงานเอาเป็นเอาตายยิ่งคนที่มีภาระนะมากดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลพี่ดูน้องลูกหลานเหลนหลนดูแลจนยุ่งกับชีวิตที่การเลยปลีกออกจากที่ที่เราอยู่ประจำออกมาพักผ่อนมาสวดมนต์ภาวนามาวัดมาวาก็เป็นแนวทางที่จะเยียวยาบำบัดฉะนั้นวันทำบุญตักบาตรหรือทวงรับวันภาวนาจึงเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวพุทธไทยตั้งแต่อดีตปัจจุบัน และที่สำคัญเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม culture ที่ทำให้เราได้ตระหนึกได้มีความมาเจริญภาวนาแล้วก็เจริญศีลเจริญธรรมฉะนั้นในวันภาวนาออกพรรษานั้นท่านก็จะมีคำออกพรรษาอยู่นะเดี๋ยวยังไงก็จะนำมาเล่าให้ญาติโยมฟังคำภาวนาออกพรรษาของพระว่ายังไงท่านมีคำภาวนาให้เห็นชัดก็คือคำภาวนาเนี่ยเดี๋ยวอาตมานำมาเล่าให้มาอ่านให้คำภาวนาออกพรรษาให้ชัดเจนเป็นภาคภาษาบาลีภาษาไทยภาคภาษา บาลีก็จะสังคัมพันเต ปวาเรมิ ทิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวา วะทันตุมัง อายสมันโตอนุกัมปัง อุปาทายะปัสสันติ ปัสสันโตปฏิกริสามิ นี่คือคำภาวนาออกพรรษา ฉะนั้นสำหรับคำกล่าวภาวนา จึงอยากจะนำมาเล่าว่าเป็นการเปิดโอกาสนะ คำภาวนาออกพรรษามีขั้นตอนนะ ขั้นตอนก็คือมีคำสวดบุพกิจออกพรรษา ปวารณโต ปวารณา โต เพ น วะ วิ ทัง ปุพกิจ จัง กา ตัง โห ติ ตัณ หา นะ สัมปชัน นัน จะ ต ถา ปฏิ ชิน ปะ รานันจะอาสนะปัญญตัญจะ ปานิยปริโภชหังภิกขุนังอากตะปวารณาอาหารนันจะอาจุติ ตัทธะปุริเมจตุอัตถิตายะปฏิกิจจังมวัตวัตตังชานันเตหิตาหนติฉันทารหังปวารณาอารหนานิปนะ วิมัสมิงสีมิขูนังอภาวโตนัตถิ อาอุ ตุอ ขานังนา มะ เอตทัง อ ติกัมมังอัต เอต คังอวสิทธันอาสเน หิมยังวัสสาโนตุอิมสัตตะจะอุโปสถาเอกาจะเอโกจะอุโปสโถสมัตโต อวสิทธาอิติเอวังสพัง เอวังมะอิมัสมิงปวารคเตปวารณถายะสนิปตาภิกขาโหติเอวังสเพอายสมันตาภิกขุนาปิทา ตพา ต่อไปก็ ภิกขุนินติอิติสกรณะกัตตันตานิกตตาเอวังนววิทัง เตจะปุพพกรสีสมาคีนมัตโรจะภิกขุสัมมปริตาสังฆวรณาวรณานานังสังฆสังเขนวาอนุคิกตปาจะ เอกสีมังทิตาเตสัญจะวิการโภชนานิวเสนะวัตุวัตุปตตานะเจ นะวุทันติเตสัญ จะหัตตปาเท หัตตปาสโตพหิกรณวเสนะวัชเชตโพโกกีวัชโยนิวารปวารณากัลลังนามะโหติตาปตะกร อนุมาเนตปุง อันนี้คือเล่านะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนา ตุเมภันเต สุนาตุ เมอวโสสังโฆปตะกัลลัง ปวารณาคำภาวนาว่าสุนา ยะติสังฆสะปตะกัลลังสังโฆเตวาจิกังปวารยา ถ้าจะภาวนาสองหนหรือหนึ่งหน จะได้ภิกษุเท่ากันภิกษุที่อายุพรรษาเท่ากันก็จะเปลี่ยนเป็นทวาวิจิกังเอกวาจิกังหรือสมานวา จิกังแทนเต วาจิกังตาม ลำดับนะ ขั้นตั้งยติแล้วพระสงฆ์ท่านก็เอปวาเรมิทิฏฐิอสังขังอริสังกายวา วัฏปัสสันโตปฏิกาเรมิ ทิเถนะวาสุเตนะวาปริสังกายวารพันตุวทันตุมังอายสมันโตนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิตติยัมปิ อาวุโส สังคัมพันเต ปวาเรมิ ทิฏเถนะวาสุเต นะวาปิสังยวา วะทันตุปสันโตปติง ขอประวัติโยมกายโยมโนนินโยมลา รัตนาลิมบงยุทธนะโยมราตรี ในเช้านี้อาตมาก็ถือโอกาสนำมาเล่าว่าการภาวนา ในธรรมวินัยในหลักก็มีการภาวนาอยู่ฉะนั้นในการภาวนาที่กล่าวมาแล้วนะถือว่าเป็นการเปิด โอกาส ให้ภิกษุรูป อื่นท่าน ได้คอย ชี้แนะ ให้ภิกษุเหล่านั้นเนี่ย เป็นการตั้งยติพึง ญาติโยมเองก็มีการภาวนาแล้วก็จะทำให้เรา มีโอกาสได้เจริญรุ่งเรือง และที่สำคัญ ก็จะให้เราและท่านทั้งหลายนั้นได้มีส่วนร่วมรับรู้นะวิถีชีวิต นะการเป็นอยู่พระ สงฆ์ท่าน ก็มีโอกาสนะวันนี้ ก็ถือโอกาสแจ้ง ให้พี่น้องอยากเกิดประโยชน์ต่อธรรมต่อวินัยนะก็จะนำมาเล่า ญาติโยมก็ทำบุญตักบาตรได้ใส่บาตรกัน นะยังไงก็จะได้ให้โยมท่านทั้งหลายได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลกัน นะการทำบุญตักบาตรก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ ชาวพุทธเราอยู่เบื้องหลัง ในเบื้อง ต้นได้ทำบุญใส่บาตร การทำบุญใส่บาตร ก็เป็นประเพณีอันงดงามนะก็มีโอกาส นะหลายท่านไปกัน จะปกตินะโยมนะ เพราะว่าบางทีบางครั้งก็ต้องขอ ชัดบ้างชัดบ้างไม่ชัดบ้าง สาระบันเทิง มีโอกาสนะทำบุญใส่บาตร เป็นบุญเป็นกุศล นะ ได้ยินชัดหรือเปล่าเนาะโยมบุญสาย พิมาลา ระบบ เสียง อาจจะได้ยินชัดไม่ได้ยินชัดบ้าง เน็ตมีปัญหา สัญญาณ บ้างไม่ชัดบ้าง มีปัญหาเรื่องการ